สวัสดีครับพี่น้อง ขอต้อนรับสู่การนมัสการในเช้าวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าทรงตั้งให้กับเราในวันสะบาโตซึ่งเราทำงานหนักในหกวันนะครับวันนี้พระองค์จัดเตรียมเวลานี้ให้กับเราในการที่เราจะเข้าเฝ้าที่เราจะนมัสการ พระองค์เจ้าร่วมกันนะฮะพระองค์จัดเตรียมเวลานี้เพื่อพระองค์พวกเราจะได้พระพรอย่างมากมายในการนมัสการพระองค์ในเช้าวันนี้ ก็ขอเชิญอาจารย์โกศลนะฮะที่จะอธิษฐาน นะฮะสาพระพรที่ลงมาในเช้าวันนี้ในการนมัสการ ขอผู้ที่กำลังเดินทางมาก็ให้รับพระพรด้วยความปลอดภัยนะครับ ขอเชิญอาจารย์นะครับขอเราสงบใจนะฮะอธิษฐานครับเชิญ
พระเจ้าอีกครั้งหนึ่งเราขอบคุณสำหรับเช้าวันใหม่ ถึงแม้อากาศจะค่อนข้างเย็น แต่เราก็ขอบคุณสำหรับ แสงแดดสำหรับเสียงนกร้องสำหรับธรรมชาติ ดวงอาทิตย์ที่ให้ความอบอุ่นกับเรา แล้วก็เราเชื่อว่าเช้าวันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงประทับอยู่ท่ามกลางเราที่จะทรงเคลื่อนไหวท่ามกลางเราขอการจัดเจิมอยู่เหนือเราทุกคนโดยเฉพาะยิ่งนักดนตรีผู้นำนมัสการนักร้อง ปฏิคมและผู้ที่รับใช้ทางด้านต่างๆในที่ประชุมแห่งนี้ขอชำระที่ประชุมแห่งนี้ที่จะเป็นที่ ถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยจิตใจท่าทีริมฝีปากด้วยความบริสุทธิ์ในพระเจ้าและขออวยพร ลูกหลานของเราในการประชุมนมัสการของพวกเขาท่ามกลางเยาวชนเด็กๆแล้วก็พี่น้องที่จัดเตรียมหรือบริการที่อยู่ด้านนอกก็ขอพระเจ้าคุ้มครองป้องกันจากพยานอันตรายต่างๆแล้วก็ให้มีบรรยากาศแห่งคริสต์มาสบรรยากาศแห่ง ความรักของพระเจ้าและบรรยากาศแห่งการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็ขอเชิดชูพระองค์ร่วมกันขอใคร่ครวญ แล้วก็ สารภาพความผิดบาปของเราที่ดำเนินชีวิตในแต่ละวันก่อนที่ จะเข้ามาประชุมในเช้าวันนี้อวยพรวันสะบาโตวันบริสุทธิ์ที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้สำหรับเราทุกคนอวยพรคริสตจักรที่กำลังนมัสการอยู่ทุกแห่งหนทั่วโลกในบัดนี้ที่พระนามของพระเจ้าจะได้รับการสรรเสริญยกย่องจึงอธิษฐานโมทนาวิงวอนมอบการนมัสการและกิจกรรมต่างๆในวันนี้ไว้กับพระองค์ที่จะอวยพรเราทั้งหลายในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
เอเมน วันนี้ก็ให้โอกาสพวกเรานะฮะสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะในของขวัญคริสต์มาสนะคือการ ไม่ใช่ของขวัญเป็นชิ้นเป็น material แต่เป็นการที่ได้รับพระพรจากพระเจ้าโดยการที่พี่น้อง ที่จะอวยพรซึ่งกันและกัน นะฮะเราใช้เวลานี้นะฮะที่จะมีโอกาสอวยพรซึ่งกันและกันนะฮะ ขอเราที่มีโอกาสต้อนรับแล้วก็อวยพรนะทักทายนะพี่น้องนะเนี่ยเปิดโอกาสนะครับผม สวัสดี โอเคนะฮะพระเจ้าอวยพร ผมจะอ่านนะฮะ ยอห์นนะครับบทที่สามที่เรารู้ดีนะจากบทที่สามข้อสิบหกนะครับ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เพราะว่าพระเจ้าทรงให้พระบุตรเข้ามาในโลกไม่ใช่เพื่อพิพากษาลงโทษโลกแต่เพื่อช่วยกู้โลกให้รอดโดยพระบุตรนั้น ผู้ที่วางใจในพระบุตรก็ไม่ต้องถูกพิพากษาลงโทษส่วนผู้ที่ไม่ได้วางใจก็ต้องถูกพิพากษาลงโทษอยู่แล้ว เพราะเขาไม่ได้วางใจในพระนามพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า เวลานี้เป็นเวลาที่ที่พระบุตรนะฮะประสูตินะฮะในช่วงคริสต์มาสนี้เรารู้สึกมีความชื่นชมยินดีนะพี่น้อง ผมอยากจะอ่านพระคำนะฮะ ก่อนที่เราจะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าร่วมกันนะครับในบทลูกาบทที่สองข้อแปดถึงข้อสิบสี่นะครับ ในแถบนั้นมีคนเลี้ยงแกะอยู่ในทุ่งหญ้าทุ่งนานะฮะ เฝ้าฝูงแกะของเขาในเวลากลางคืน มีทูตองค์หนึ่งของพระเป็นเจ้ามาปรากฏแก่เขา และพระสิริของพระเจ้าก็ส่องล้อมรอบเขาและเขากลัวนัก ฝ่ายทูตองค์นั้นกล่าวแก่เขาว่าอย่ากลัวเลยเพราะเรานำข่าวดีมายังท่านทั้งหลาย คือความปรีเปรมยินดี ยิ่งที่จะมาถึงคนทั้งปวงเพราะว่าในวันนี้พระผู้ช่วยให้รอดของท่านทั้งหลายคือพระคริสต์เจ้า มาบังเกิดที่เมืองเดวิด นี่จะเป็นหมายสำคัญแก่ท่านทั้งหลายคือท่านจะได้พบพระกุมารนั้นพันผ้าอ้อมนอนอยู่ในรางหญ้า ในทันใดนั้นมีชาวสวรรค์อยู่หมู่หนึ่งมาอยู่กับทูตองค์นั้นร่วมสรรเสริญพระเจ้าว่า พระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด ส่วนบนแผ่นดินโลกสันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวงซึ่งพระองค์ทรงโปรดปรานนั้น ครับพี่น้องเรามาร้องเพลงร่วมกันนะครับจงชื่นชมยินดี จงฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์สาธุการพระเจ้าเบื้องบนพระเมตตาพระเจ้าสูงสุดสวัสดีแก่ชนมนุษย์ ทุกประเทศจงตื่นยินดีร้องเพลงกับชาวฟ้ารังสีเพลงเสียงขึ้นด้วยใจชื่นเต็ม อาทิตย์เกิดที่เบธเลเฮมจงฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์สาธุการพระ เจ้าเบื้องบน องค์พระคริสต์สถิตเบื้องบนเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนของพระทัยลงมากำเนิดแต่มาเรียหญิงผู้ประเสริฐองค์พระเจ้าใหญ่ยิ่งสูงสุดลงมาทรงกายมนุษย์ทรงสถิตผู้ปรากฏเป็นพระเยซูอิมมานูเอลเชิญฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์ สาธุการพระเจ้าเบื้องบน พระเยซูเป็นมิตรไมตรีทรงพระนามผู้เลี้ยงอันดี เป็นสว่างแห่งความชอบธรรมทรงทั่วทุกประเทศทุกคำทรงมาหาผู้ทูลลงหายเกิดเพื่อช่วยปวงชนบนใต้แต่ทรงยกมอบตัวให้พลัน ตลอดชีวิตตลอดนิรันดร์เชิญฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์สาธุการพระเจ้าเบื้องบน ขอเชิญท่านผู้วางใจ ขอเชิญท่านผู้วางใจ ชื่นใจยินดีมีชัยเชิญมาเชิญมาไหว้สู่หมู่บ้านเบธเลเฮม มาเฝ้าพระกุมารราชาแห่งทุกปี เชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูผู้ทรงพระคุณ ส่องแสงแห่งพระธรรม ส่องแจ้งอยู่นิรันดร์เกินความต่ำจะสามารถมีได้ทรงเกียรติและแด พระบุตรพระบิดา พระดำรัสไม่เปลี่ยนแปลงเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซู ผู้ทรงพระคุณ จงสรรเสริญพระองค์ ทูตสวรรค์ในวิมานให้ดังก้ กังวานทั่วแหล่งลาและสกล รังสีอันรุ่งเรืองจงมีแด่ผู้ทรงธรรมเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซู ผู้ทรงพระคุณ สรรเสริญพระ พระเยซูผู้ช่วยได้พระนามอันยิ่งใหญ่ข้าวันทา ด้วยภักดี น้ำพระพระบิดามาปรากฏเป็นผู้นี้เชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซู ผู้ทรงพระคุณ และในบทลูกานะครับในบทที่สองนะครับบทข้อที่สิบห้านะครับ เมื่อทูตสวรรค์เหล่านั้นไปจากเขาขึ้นสู่สวรรค์แล้ว พวกเลี้ยงแกะได้พูดกันว่าให้เราไปยังเมืองเบธเลเฮมดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น ซึ่งพระเป็นเจ้าได้ทรงแจ้งแก่เราเขาก็รีบไปแล้วพบนางมาเรียกับโยเซฟและพบพระกุมารนั้นนอนอยู่ในรางหญ้า นะครับ ครั้นเขาได้เห็นแล้วจึงเล่าเรื่องซึ่งเขาได้ยินถึงพระกุมารนั้น ขอพี่น้องยืนขึ้นครับเตรียมรับครับ และในใจ ด้วยความห่วงใย จึงได้เสด็จมา บนในรังยา ทรงนามว่าเยซู ผู้คนควรรู้ ว่าทรงเป็นผู้ใด นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ เพราะผู้ไทยได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่างแห่งความรักพระคุณและเมตตา ที่เมืองเบธเลเฮม ที่เคยเงียบเหงา ผู้คนปวดร้าว ไม่มีที่พึ่งพิง ตะวันเริ่มทอแสง ประกายแห่งความหวัง ผู้คนสุขสันต์ ผู้นั้นเสด็จมา นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ เพราะผู้ไทยได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่างแห่งความรักพระคุณและเมตตานี่คือข่าวสำคัญพี่น้อง นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ เพราะผู้ไทยได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่างแห่งความรักพระคุณและเมตตานี่คือข่าวสำคัญพี่น้อง นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ เพราะผู้ไทยได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่างแห่งความรักพระคุณและเมตตา
ความรักพระคุณและเมตตา
โอ้ข้าบิดาเจ้ายิ่งใสใจสูงสุด ขอบคุณพระองค์สัพพระเยซูคริสต์เจ้าในชีวิตของเรา ขอบคุณการประสูติพระองค์เรามีความชื่นชมยินดีข้าแต่พระเจ้าสันติสุขที่พระองค์ประทานให้และความรอดที่พระองค์ประทานให้กับข้าพระองค์ ข้าพระองค์คนบาปหนาข้าแต่พระเจ้าในชีวิตของข้าพระองค์หลายแต่ความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์พระเยซูคริสต์เจ้ามาบังเกิด ขอพระเจ้าทรงเมตตาเวลานี้หรือว่า ชีวิตของเราทั้งหลายที่ผ่านชีวิตในการเป็นคริสเตียนนั้นข้าแต่พระเจ้า และทุกเวลาที่มาถึงเวลานี้เรามีความชื่นชมยินดี และเตรียมหัวใจของข้าพระองค์หลายที่ต้อนรับพระองค์ข้าแต่พระเจ้า ที่จะถวายเกียรติพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าถึงแม้ชีวิตของข้าพระองค์จะบกพร่อง จะประสบอุปสรรคในชีวิตอย่างไร การงานการเงินข้าแต่พระเจ้า รวมทั้งสุขภาพร่างกายข้าแต่พระเจ้า รู้ว่า เวลาของเรานั้นก็มีจำกัด แต่ว่าความรักของพระองค์ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ทำให้ข้าพระองค์มีความซาบซึ้งใจ ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายอยากจะ ป่าวประกาศจะออกเสียงที่สรรเสริญพระคุณและพระองค์ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราเตรียมใจที่เราจะขอบคุณพระองค์เราขอบคุณต้อนรับพระองค์พระเยซูคริสต์ร่วมกัน ขอบคุณพระเจ้าข้าแต่พระเจ้า ขอพระทรงทรงอวยพรข้าแต่พระเจ้าโดยเฉพาะพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายในเวลานี้ เราขอจะโดยเฉพาะผมฝากข้าพระองค์ข้าจะฝากหมูข้าแต่พระเจ้าในเวลานี้ชื่อข่าว ขอพระเจ้าทรงเมตตาต่อเธอข้าแต่พระเจ้าด้วยความรักความยิ่งใหญ่ข้าแต่พระเจ้า ขอหมายสำคัญที่ดีที่พระองค์ทรงให้ในชีวิตของเธอนั้น อวยพรชีวิตของเธอ ให้จำเริญขึ้นให้มีความชื่นชมยินดีและสรรเสริญพระองค์ข้าแต่พระเจ้า ขอความรักและขอพระองค์ทรงให้เวลานี้หลายๆคนที่กำลังประสบปัญหานั้น ให้เขาที่จะสรรเสริญพระเจ้าและขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เราจะร้องเพลงเพลงหนึ่งนะฮะก่อนที่อาจารย์เทศนาเป็นเวลาที่พระคริสต์ประสูติ
เมื่อคืนวันนั้น เป็นคืนสำคัญทั่วโลก ถือเป็นเวลา ที่พระคริสต์ได้ประสูติ นานมานักหนา ทั่วโลกต้องถูกยุงใจ วิโยคโศกสันทุกคืนวันไม่เว้นวัน พระคริสต์จึงได้เสด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อทรงเปลื้องหลีกความบาปของปวงประชา ข้า ขอบูชา วันทากราบไหว้พระเย ซูเพราะว่า ใน วันนั้น ทรงธรรม เสด็จลงมา เพื่อเปิดหนทางสวรรค์ให้แก่พระเจ้า ให้แสงสว่างพระคริสต์ทรงให้เห็นหนทางในโลกใหญ่กว่าแต่มีบาปมืดหนักหนา เดินตามสว่างเป็นทางพระเจ้าประทานให้เมื่อเรานักปราชญ์ได้เดินตามดาวประหลาด คราวนี้เป็นคราวชาวโลกได้พ้นจากความตายเพราะว่าพระเจ้าทรงไว้พระชนเพื่อเรา ข้า ขอบูชา วันพระกราบไหว้พระเยซูเพราะว่าในวันนั้นทรงธรรมเสด็จลงมาเพื่อเปิดหนทางสวรรค์ให้แก่ประชา บัญญัติพระเจ้าสั่งสอนให้เราจงรักกันและบัญญัตินั้นคือความรักสามัคคี เชื่อพระเยซูจึงรู้ว่าเป็นพี่น้องกันความเบียดเบียนนั้นทรงบันดาลให้สูญหายเราจึงร้องเพลงแสดงยินดีกตัญญูให้เราเชิดชูและสรรเสริญพระเยซู ข้าขอบูชา วันพระกราบไหว้พระเยซูเพราะว่าในวันนั้นทรงธรรมเสด็จลงมาเพื่อเปิดหนทางสวรรค์ให้แก่ประชา มีแก่ชาวโลกนะฮะ ชาวโลกทั้งหลาย
มีพระราชาประสูติคือพระเยซูเสด็จลงมา ให้เราร้องเพลงสรรเสริญให้เราร้องเพลงสรรเสริญให้เราให้เราร้องเพลงสรรเสริญ ความสุขเป็นปรีมีแก่ชาวโลก คนทุกข์คนโศกเบิกบาน พฤกษาใบหน้าภูเขาลำธาร ประสานสำเนียงยินดีประสานสำเนียงยินดีประสานประสานสำเนียงยินดี ให้บาปชั่วและความเลวทราม ขอเชิญอาจารย์โกศลนะฮะที่อธิษฐานปิดการนมัสการนะฮะขอบคุณ
พระเจ้าขอบคุณที่เตรียมสุขภาพร่างกายเตรียมสถานที่ ก็ขอเตรียมจิตใจและวิญญาณของเราที่จะฉลองคริสต์มาสด้วยความรักของพระเจ้าอันดื่มด่ำให้เราได้สัมผัสความรักของพระองค์ท่ามกลางพวกเราทั้งหลาย แล้วก็ ให้เราที่ปฏิบัติตัวตามที่พระคำของพระเจ้าสั่งสอนเราเพื่อจะเป็นพระพรต่อซึ่งกันและกัน และเป็นที่ที่คนอยากจะกลับมาเยี่ยมเยียนกลับมานมัสการพระเจ้า เป็นที่ที่คนอยากที่จะได้มีโอกาสเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ที่นี่ ขอใช้พวกเราทุกคน และขออวยพรเทศกาลคริสต์มาสสำหรับทุกๆบุคลากรที่ ได้ทรงจัดเตรียมไว้ แล้วก็ให้เป็นวันที่จะมีโอกาสเฉลิมฉลองด้วยความปิติยินดีร่วมกันทั้งคริสตจักร อธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญ อาเมน